ร่วมสนับสนุนโดย น้ำส้มสายน้ำผึ้งซิริชิน อร่อยจริงต้องลอง นัน อนันต์เล่นใหญ่เอาใจแม่แม่ FC ด้วยการสร้างบ้านพักรองรับสุดอลังการที่บ้านจังหวัดตาก งานนี้ไปฟังเจ้าตัวเขาพูดถึงที่มาที่ไปของบ้านพักหลังนี้กันเลย
ครับช่วงนี้ก็กำลังทำบ้านให้กับแฟนคลับนะครับแล้วก็สำหรับ คนที่ผ่านไปผ่านมาแต่ไปแวะหาอย่างเงี้ยครับถ้าสมมติว่าเดินทางไปแล้วแบบต้องค้างเนี่ยก็สามารถไปค้างที่บ้านได้เพราะว่าตอนนี้ก็ทำบ้านรับรองให้เรียบร้อยครับผมแล้วก็มีชั้นดาดฟ้าให้ทำ กิจกรรมหรือว่ากินเล่นกลางคืนอย่างเงี้ยครับได้ที่ผมคิดนะครับว่าแฟนคลับแบบเขาก็แบบบางทีเขาก็สมทบแบบเขาตั้งใจเขาช่วยเหลือผมมาเยอะแล้วแบบอยากมันคงไม่เป็นไรถ้าสมมติว่า ผมก็อยากทำให้เขาแบบไปหาผมแล้วแบบเขารู้สึกว่าแบบเป็นส่วนตัวของเขาแล้วแบบเขาได้ทำอะไรที่แบบ เขาได้มีห้องเป็นส่วนตัวของเขาอย่างเงี้ยครับเขาก็จะได้เตรียมที่กับจุดนั้นด้วยการที่เขาไม่ต้องเกรงใจผมว่าในขึ้นไปในบ้านอย่างเงี้ยว่าเป็นบ้านเขาว่าบางคนเขาเกรงใจอย่างเงี้ยครับผมก็อยากให้ตรงนี้แบบตอบแทนแฟนคลับก็พูดง่ายๆคือแบบตอบแทนแฟนคลับให้เขาแบบไปหาผมแล้วเขามีความสุขแล้วเขาได้อยู่แบบส่วนตัวแล้วได้อย่างมีความสุขครับ
บ้านที่ทำอะรองรับได้
โอ้ได้เยอะอยู่ครับประมาณ30-40ได้อยู่
โอ้ใหญ่มาก
<coughs> ได้เยอะครับเยอะครับใช่ครับ
เห็นบอกทุ่มไปหลายแสนเลยใช่ไหม
โอ้น่าประมาณ500,000ได้อยู่ครับ500,000ได้
ตอนนี้มีคนจองคิวจะไปหาที่บ้านหรือยัง
ตอนนี้ยังครับยังเพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของโควิดสถานการณ์ดีขึ้นนะครับก็คงต้องเขาก็คงน่าไปครับผม
ต้องจองคิวต้องจองคิว
ก็กำลังคิดอยู่ว่ามาถ้าสมมติว่าไปกันหลายๆกลุ่มอย่างเงี้ยถ้ามันเยอะไปก็จองคิวก็ได้
ว้าว แบบนี้เอาใจแม่ ๆ แบบเต็ม10ไม่หักเลยค่ะ แต่ต้องติดตามข่าวกันให้ดีนะคะ เปิดให้จองคิวเมื่อไหร่รีบพุ่งตัวไปเลย ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย